มันทำอะไรสวัสดีจ้า
ทำกากันหยา
ฮะ
คุกกี้
ทำพูดอะไรนะพูดใหม่
สังขยา
โอเคเรื่องเนี้ยพูดชัดๆหนึ่งฝรั่งอะไรพูดไม่ชัดอ่ะ
ไม่ใช่คนไทย
เอาเหรอ น้ำตาลเท่าไหร่
ฮะ
น้ำตาลเท่าไหร่
ไม่รู้
ฮะ
พ่อทำไมไม่
1,100 กรัม
1,100 กรัม
แป้งสาลี
แป้งสาลี
450 กรัม
450 กรัม
ไม่ใช่450 450 กรัม
450 กรัม
โอเคแป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพด
150 กรัม
150 กรัม
โอเคพูดชัดนะฝรั่งเนี่ยฝรั่งมันพูดไม่ชัดอ่ะร่อน
ไทย
คนไทยแม่เอาไม้มา ดีๆทำดีๆทำดีๆมาพ่อทำก่อนงั้น
หนักหนัก ก็มันน้อยให้หนู
เอาไม้มาทำอะไร ทีนี้ เอามานอนแส้มันตีหน่อย ไม่เอาตรงนี้ไม่เอา นู่นสุดนู่น นั่นนะ
เอาให้หนูคน
หนูคนคนให้เข้ากันนะคน คนแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันกะทิ3กล่องกะทิ3ลิตร
กะทิขาว3ลิตร
นมสด2ลิตร
นมสด2ลิตร
ถ้าไม่ใช้นมสดก็ต้องใช้กะทิแทน
เพราะว่ามีนมสดอยู่
ใช่ใช่ คนให้เข้ากันนะ แล้วค่อยใส่กะทิกะทิ3กล่อง
กะทิจะขามก่อน
3กล่องก็3ลิตร
ถามมีขามก่อนกับขามลิตร
ใช่นมสดจืด
นมสดจืด
2ลิตร
ขอลิตร
ถ้าไม่ใช้นมสด ก็ใช้กะทิแทน
กะทิแทน
สูตรนี้นะประมาณ กะทิ3นม2 5ลิตร
นมสด5ลิตร
น้ำใบเตยอีก น้ำใบเตยอีก1ลิตร
น้ำใบเตย1ลิตร
ใช่ และยังเนี่ยคนให้เข้ากันอย่างเงี้ย ต้องคนให้เข้ากันก่อน
เพื่อไข่ไข่ก่อนไหม
ยังไข่ใส่ทีหลัง
ไม่ก็ไข่ไข่ที่หลัง
อ้าวใส่ไข่ทีหลัง
ไม่ได้กินกันหรอ
ใส่กะทิ กล่องละลิตรนะครับ3กล่องค่อยๆคนค่อยๆคนใหญ่คนแรง
คนไม่ค่อย
ถ้าคนแรงมันก็จะหกไง เดี๋ยวพ่อจะใส่ไข่แล้วทีเนี้ย
ให้ไข่เองนะไข่อะ
โอ้
หนูพ่อ ก็นัดก่อให้หนูก่อนแล้วหนู
เดี๋ยวพ่อเอาถ้วยให้ก่อนไม่งั้นเขาต้องตอกใส่ถ้วย
ให้หนูปวดไข่เลยไม่ได้เหรอ
ไม่งั้นมันก็จะ
เปลือกมันก็อยากโรนเหรอ
ใช่เปลือกมันก็จะหล่นไง เปลือกมันก็จะหล่น เห็นไหมเห็นไหมเปลือกมันหล่นเห็นไหม
โอ้ยมือหนูตกเข้าไป
น่ะฮะ
อี
เห็นไหม
ไปเอาน้ำมาหน่อย
ไข่ 2
พ่อไปเอาน้ำมาก่อนหนูอยากแค่มือ ไปเอาน้ำมามันเปื้อนมือ
เดี๋ยวคุยกับแม่นะ
แม่เอาน้ำมาแม่เอาน้ำมา เอาน้ำมาพ่อให้
3
อีกลูกนึงให้หนูก่อนพ่อเอาน้ำไว้มันวางไว้
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ย
พ่อแกให้หนูก่อน
ก็บอกแล้วไงว่ามันจะเปื้อนมือ มันจะเปื้อนมือ ไข่6ใบนะครับ
ไม่มีเปลือก
ใช่
เอาพ่อไม่มีเปลือก
โอเคไม่มีเปลือก โอ้ ไข่6ใบ
มือเปื่อนร้าน
ให้แม่เลยนะแม่เอาคืน แม่เอาคืนเลย
ให้หนูกิน
ค่อยๆคนค่อยๆคนก่อนมันหนัก
พ่อ พ่อมันแกะอีกใบหนึ่งนะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่ กะทิกล่องที่2กะทิกล่องที่2กล่องละ1ลิตร
ก่อนเงินก่อนหน้าเงินเละ
ใช่
ขาวเลย
ขาวเลยดิ
ขาวเลย
คนให้เข้ากันนะ
อีกนิดนิดหนึ่งเหรอ
ใช่กะทิอีก1ลิตร
อีกแค่อีกหนึ่งลิตร
ใช่ใช่แล้วอีกกะทิอีก1ลิตร ที่1ลิตรนะ เป็น3ลิตร น้ำใบเตยน้ำใบเตยนะประมาณ1ลิตร1 ลิตร
น้ำใบเตยหนึ่งลิตร
ใช่น้ำใบเตย1ลิตร
อุ้ย มันโดน เต็มมวยเลย
เดี๋ยว <laughs> นี่น้ำใบเตยนะครับ
อันนี้ให้หนูให้เรา
อ่ะเท
คนไทยเขียวอ่ะ
คน ไม่เคย
เขาเป็นไทยเขียว
ค่อยๆคนสิค่อยๆคนสิ
เขาจะค่อยๆเหรอ
นมนะครับนม2ลิตรใส่
พอเลย
2รอบนะครับรอบละ1 ลิตรอันนี้1 ลิตร
พอรอบ อีกรอบเลยเหรอ
นั่นค่อยใส่ทีหลังอีก1ลิตรค่อยใส่ทีหลัง ถ้าไม่ใส่นมจืดก็ต้องใส่กะทิเพิ่มนะครับ คน อันนี้สีเขียวกลิ่นใบเตยนะครับ เราจะเอาเขียวน้อยเขียวมากก็แล้วแต่เรา อันนี้สีเขียวกลิ่นใบเตย จะเอาสีเข้มขนาดไหนก็แล้วแต่เรา ดูหน้าคนทำดิ เป็นไง ดูหน้าคนทำดิ ทำสังขยา อันนี้ไปขายด้วยลงทานด้วย ค่อยๆสิลูก ค่อยๆสิ อย่าทำแรง
ไม่
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผสม สังขยาใบเตยนมสดนมนะครับ ที่เหลือเอาไว้ใส่ทีหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งก่อน ไปตั้งในน้ำร้อนก่อน โอเคนะครับ
ให้เขาเปิดนมกัน
นี่นะครับ เมื่อเราผสมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาตั้ง ใน น้ำนะครับ อันนี้น้ำนะครับ ซึ่งตัวนี้น้ำนะครับ ถ้าเยอะก็จะประมาณ1ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไม่ใส่นม จืดนะครับ เราก็ใส่ กะทิก็ได้นะครับ หรือนมคาร์เนชั่นก็ได้นะครับ นี่นะครับ สังขยานะครับ ไม่ยากนะครับ สังขยาใบเตยนะครับ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ เดี๋ยวก็ค่อยมาคนนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ถ้าเยอะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เรา กวนมาได้ประมาณสัก 30 นาทีนะครับ เขาก็จะข้นขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าข้นอย่างนี้ก็ ยังไม่ได้นะครับ เราจะต้องเติมนะครับ นมหรือกะทินะครับ นมจืดนะครับ หรือกะทิก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่นมนะครับ เราก็ใส่กะทิเข้าไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับ ใส่นมจืดเข้าไปนะครับ หรือจะใส่กะทิเพิ่มก็ได้นะครับ หรือจะใส่คาร์เนชั่นก็ได้นะครับ สูตรนี้เฉพาะทำขายนะครับ แต่ทำกินก็ได้นะครับ เพราะว่าเราทำเยอะนะครับ สูตรนี้จะได้สังขยาเยอะนะครับ โอ้ลืมใส่เกลือให้ดู ลืมใส่เกลือนะครับ นี่เกลือนะครับ 1ช้อนโต๊ะนะครับ ถ้ากะทิ3ลิตรนะครับ กะทิ3ลิตร นม จืด2ลิตรนะครับ น้ำใบเตย1ลิตรนะครับ นะครับ เราก็จะตั้งไว้ไปประมาณอีกสัก 30 นาทีนะครับ ก็เป็น1ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการความมันนะครับ เราก็เพิ่มกะทิเข้าไปนะครับ ถ้าเราต้องการหวานนะครับ เราก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ มาดูสังขยานะครับได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ จะเอาไปทำให้เย็นให้เร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะทำให้เย็นให้เร็วที่สุดแบบไหนนะครับ นี่นะครับเราจะต้องทำให้สังขยาเรานะครับ ให้เย็นให้เร็วที่สุดนะครับ เมื่อเขาเย็นแล้วนะครับ เราจะ ใส่กระปุกนะครับ หรือใส่ ขวดหรือใส่ อะไรก็ได้นะครับ เอาเข้าตู้เย็นนะครับ สังขยาเราจะอยู่ได้นานนะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับ สังขยาเราจะมีอายุสั้นนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ ถ้าอยู่ข้างนอกนะครับ จะเสียเร็วนะครับ สังขยาส่วนมากจะไม่เสียอยู่กับเรานะครับ จะไปเสียอยู่ที่ลูกค้านะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เมื่อเราตั้งสังขยาเสร็จนะครับ เราจะต้อง นำมาให้พัดลมเป่าอย่างนี้นะครับ ให้เขาเย็นให้เร็วที่สุดนะครับ ลองทำดูนะครับ เมื่อเราทำสังขยาเสร็จแล้วนะครับ เรา เอามาให้มา ใช้พัดลมเป่านะครับ ให้เขาเย็นให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วเราก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับ จะเข้าช่องแข็งก็ได้ช่องธรรมดาก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเป็นขนมนะครับ ยิ่งอากาศร้อนนะครับ เขายิ่งเสียเร็วนะครับ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องเอาเข้าตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นนะครับจะช่วยเราได้เยอะนะครับ ช่วยถนอมอาหารได้เยอะนะครับ เพราะว่าสังขยาไม่จำเป็นต้อง เสิร์ฟร้อนๆกินร้อนๆนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เหมือนกับนม หวานนะครับ นมข้นหวานเหมือนกันนะครับ จิ้มปาท่องโก๋ไม่จำเป็นต้องร้อนนะครับ นี่นะครับ เราต้องใช้พัดลมเป่านะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วสังขยาเราจะอยู่ได้นานนะครับ มาดูสังขยานะครับ เมื่อเขาเย็นตัวลงแล้วนะครับ เราก็ใส่ กระปุกอย่างนี้ไว้ก็ได้นะครับ หรือจะ ใส่ กระปุกเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะขายนะครับ อันนี้จะ กรอกไว้ขายพรุ่งนี้นะครับ เราก็ใส่นี้เข้าตู้เย็นนะครับ